ลูกทุ่งรักไทยนะคะพี่ช้างอยู่ตรงนี้แล้วนะคะอ่ะผู้โชคดีพร้อมไหมคะ
ครับผม พร้อมมาก
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมไหมครับ
ใครจะได้ 10,000 บาทพร้อมไม่พร้อม เดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องแพรวช่วยจับหาผู้โชคดีดีกว่า
เรามาลุ้นกันคนไหมฮะคนก่อน
นะ
ผู้โชคดีทั่วถึง
กติกาเดิมใช่ไหมฮะต้องอยู่ในงานเท่านั้นใช่ไหมครับคุณบุ๊คฮะ
ใช่ครับคุณ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า 10,000 บาทจะเป็นของใครนะฮะ
มาดูครับวันนี้
ว่าน้องแพรวเนาะจะมอบให้กับใครก่อนฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึง อ้าว บุ๊กดูให้หน่อย
ไม่ใช่อะไรนะ
สำหรับผู้โชคดีครับที่จะได้รับ
อุ้ย ชื่อคุณ
โชคทองมูลค่า 10,000 บาทได้แก่คุณอุไรพลาเลิศครับอยู่ไหมฮะคุณอุไรพลาเลิศ
โอ้
เอาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห แสดงความยินดีกับคุณอุไรพลาเลิศด้วยนะครับ
วันนี้นะคะนอกจากได้รางวัลทองคำมูลค่า 10,000 บาทแล้วหม้อทอดไร้น้ำมันจากฟาร์มเฮาส์ได้ไปอีกด้วยค่ะ
ใช่รางวัลพิเศษ
ใช่ค่ะ โชคสองต่อเลยทีเดียวนะคะ
ดีใจกับคุณแม่มากๆเลย
อ่ะขอดูหน่อยเช็คชื่อเช็คอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
อุไรอยู่ข้างเวทีไหมฮะคุณแม่อุไรอยู่ไหนเมื่อกี้คุณแม่อุไรฮะ
กำลังมานะคะ
กำลังเดินไปนะฮะ
เดี๋ยวทีมงานช่วยเช็คครับผมทีมงานช่วยเช็คครับ
เดี๋ยวนี้เวทีเราที่จับนี่แบบไม่ต้องเรียกซ้ำเลยนะ
จับแล้วเบอร์ตลอด
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละคนก็ standby รอครับ
โอ้โหเครื่องนะ
ใช่นะคะ
ผม
ระหว่างรอนะพี่ช้างนั่นหมายว่าลูกทุ่งสแควร์ของเราในครั้งหน้าคือวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนนะคะเป็นการฉลอง
ครับ
11 ปี 90 ลูกทุ่งรักไทย เชิญแฟนๆมาหน้าเวทีแบบนี้สนุกด้วยกันอีกนะคะ
พี่ช้างอยากจะเรียนเชิญตั้งแต่เราจัดกิจกรรมมาคลื่น FM 90 ลูกทุ่งโลกไทยเนี่ยเปิดรายการมา 10 ปีขึ้นปีที่ 11 ยังไม่เคยมีสักวันหนึ่งที่เราจัดกิจกรรมแล้วตรงกับวันที่เราเปิดคลื่น
ค่ะ
ปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับที่วันที่เราเปิดคลื่นคือนี่ดูเสื้อพี่ช้างเห็นไหมใครมีเสื้อรุ่นนี้เห็นว่าวันที่ 1 มิถุนายนเป็นวันเปิดคลื่น FM 90 นะครับแล้วก็ปีนี้ขึ้นปีที่ 11 วันที่เราจัดงานลูกสแควร์จะเป็นวันตรงคือวันที่ 1 มิถุนายน 2568 เราจะมาจัดกิจกรรมครบรอบ
ครับผม
11 ปีพี่ช้างสัญญาว่า
ค่ะ
ครับ
งานนี้มหกรรมงานสร้างแน่ๆโอ
ครับผมยิ่งใหญ่สมการรอคอยเช่นเคยแน่นอน
้
ค่ะ
ตอนนี้ผู้โชคดีมาอยู่บนเวทีกับเราแล้วนะครับสวัสดีคุณอุไรด้วยนะครับคุณอุไรครับวันนี้ส่งไปกี่ใบครับสอบถามนิดนึง
ขอบคุณ
สองใบค่ะ
2 ใบนะครับผม
ดีใจไหมวันนี้คุณแพรวพราวมอบรางวัลให้เลยนะจับถึง
คุณแม่ค่ะคุณแม่ยืนหันหน้าให้
แม่
ยืน
เวที
อยู่ไหน
หน้ากล้องครับ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันด้วยนะคะ
มาถ่ายรูปกันขอป้ายหน่อย
อ่ะ ขอป้ายหน่อยนะคะ
รบกวน น้องแพรวช่วยมอบเป็นเกียรติกัน เป็นตัวแทนว่า
ฝากน้องเพลวน้องกันน้องซันด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะน้องเพลงด้วยนะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ทุกคนมองกล้องตรงกลางครับ
กล้องด้านหน้านะคะ
พี่เอง
ลูกทุ่งสแควร์นะคะ
1 2 3ยิ้ม
ทองคำมูลค่า 10,000 บาทนะคะมอบให้กับผู้โชคดีและยังมีหม้อทอดไร้น้ำมัน ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันจากฟาร์มเฮาส์ให้กับผู้โชคดีเป็นโชค2ต่อไปเลยนะคะ
ใช่ครับเอาไปทอดไร้น้ำมันนะครับดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
นี่คุณพี่อุไร
จากฟาร์มเฮาส์นะคะมอบให้เลยนะคะยินดีด้วยมากๆกับคุณพี่อุไรนะคะ
ใช่ครับส่วนใครที่พลาดโอกาสในวันนี้ไม่ต้องเสียดายไปนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาลุ้นกันต่อเนาะ
ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณพี่อุไรมากๆเลยค่ะ ภาพเรียบร้อยนะคะโอเคนะคะขอเชิญด้านล่างเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณคุณแม่อุไรด้วยนะครับขอให้ทุก